สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับพบกับเพจ Duangdee นะครับสู้ไปกับคุณก็วันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะมาแนะนำนะครับพระแผ่บารมีนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับอีกแล้วครับท่านก็วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านครับได้รู้จักหลวงปู่นะครับเพราะหลวงปู่เป็นพระที่ดีนะครับวันนี้เราจะมา แนะนำนะครับเผยแผ่พระที่ดีมวลสารจัดๆนะครับแล้วก็เป็นที่ การออกแบบนะครับสวยงามมากครับมากๆผมว่า เป็นที่สะสมและจำนวนสร้างน้อยมากๆครับสร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับคือ นี่นะครับนี่ก็เป็นสมเด็จหลังสิงห์นะครับสมเด็จหลังสิงห์ปี สองห้าสี่หกนะครับผมจำนวนการสร้างนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับมีตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็มีฝัง สิงห์นะครับสิงห์เป็นสิงห์เอ่อรู้สึกจะเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับหรือเนื้อสัตตะนี่ครับไม่แน่ใจว่า อ่าและข้างหลังแล้วก็มีโค้ดนะครับโค้ด เอ่อมีตอกหมายเลขโค้ดอุนะครับผมตอกโค้ดอุแล้วก็มีหมายเลขกำกับนะครับมีตะกรุดทองคำทางด้านหลังเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามวลสารนะครับ จะเข้มขลังขนาดไหนครับองค์นี้ผมรับรองว่าทุกท่านที่เก็บ นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูเริ่มส่องกันเลยครับผม let's go สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับผมวันนี้แล้วก็มัน แนะนำนะครับแผ่บารมีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับวันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จ สมเด็จชานหมากหลังสิงห์นะครับตะกรุดทองทองคำนะครับผมนี่ครับ องค์สวยๆครับขึ้นกรอบเงินนะครับ สวยๆครับ นี่ดูนะครับ นี่หลังสิงห์นะครับ ขึ้นคอแล้วสวยงามแน่นอนครับแล้วก็ เราวันนี้เรามาแนะนำพระนะครับอนาคตไกลนะครับผม อนาคตดี และราคายังไม่สูงนะครับเรายังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของยังที่จะมีเงินเก็บ เก็บได้นะครับองค์นี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณพันนะครับพันปลายๆเท่านั้นเองนะครับผมอนาคตต่อไปนะครับต้องมีครับ ผมว่าต้องมี ไปไกลแน่นอนครับระดับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับเพราะท่านเป็นพระปฏิบัติและสร้างคุณงามความดีให้กับ วัดวัดรอบข้างหรือวัดที่ท่านไปปลุกเสก วัตถุมงคลต่างๆนะครับนี่ครับอ่าแล้วเรามาดูมวลสารกันนะครับมวลสารแน่นๆข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมวลสารนะครับพระองค์นี้นะครับก็ สร้างเมื่อปี สองห้าสี่หกนะครับผม ฉลองอายุหลวงปู่ทิมเก้าสิบปีนะครับก็ เป็นจำนวนการสร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับถือว่าเป็นพระหายากนะครับ นี่แล้วการออกแบบนะครับการออกแบบนะครับสวยงาม ดูองค์สมเด็จองค์พระนั่งข้างหน้านะครับ เอ่อรู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกว่าออกแบบและการแกะบล็อกได้สวยครับมันเหมาะสมส่วนนะครับสมส่วนทุกด้านนะครับทั้งเรื่องเนื้อทั้งสัดส่วนขององค์พระนะครับกรอบนะครับเห็นไหมครับ ทั้งแขนเรียวแขนหรือว่าทั้งเอ่อทั้ง ด้านศีรษะนะครับเห็นไหมครับสมส่วนทุกทุกอย่างนะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ การออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับมีการฝัง ฝังสิงห์ลงไปใน องค์พระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสมเด็จหลังสิงห์นะครับ เนื้อชานหมาก และมีตะกรุดทองคำนะครับ ฝังอยู่ พร้อมด้วย พร้อมด้วยตอก ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ด ตอกโค้ดอุนะครับ ทางด้านบนนะครับ แล้วก็มีปั๊มหมายเลขนะครับ ทางด้านล่าง นี่นะครับ การสร้างเนื้อนี้พิมพ์นี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ คุณค่าแต่การรักษา เดี๋ยวเรามาดู มวลสารข้างในกันนะ เรามาส่องกันนะครับ อ่า เรามาส่องกันนะครับว่า ส่องแล้วนะครับ พระองค์นี้มีเสน่ห์ยังไงนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า ดูความสวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อชานหมากนะครับ เป็นเนื้อชานหมากนะครับ ผสมเกศา เนื้อชานหมากผสมเกศาหลวงพ่อนะครับ เนื้อชานหมากผสมเกศาหลวงพ่อนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อเข้มขลังจริงครับ นี่ครับ แล้วมวลสารนะครับ เป็นเกศานะครับของหลวงพ่อนะครับ อ่า แล้วก็มี อ่า เป็นแผ่นทองนะครับ จากหลวงพ่อพระขาวครับ เป็นพระ พระประธานวัดพระขาวนะครับ อ่า นี่ครับ แผ่นทองเป็นทองนะครับ เปลวเล็กๆนี่เห็นไหมครับ ผสมลงไปนะครับ ถือว่ามวลสารจัดจ้านมากครับ พระรุ่นนี้นะครับ องค์นี้ครับ ทั้งการออกแบบทั้งมวลสารต่างๆนะครับ ผมถือว่า ออกแบบได้ออกมา ถ้าเต็มสิบผมให้สิบเลยครับ นี่ครับ ทางด้านศิลปะนะครับ ความเหมาะสมสัดส่วน องค์พระนะครับ ถือถือว่าทำได้ดีครับ นี่ครับ เราดูเรื่องพุทธคุณแล้วเราต้องดูพุทธศิลป์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ การออกแบบเห็นไหม ดูเกศาครับ มีการผสมมวลสารและวางตำแหน่งของมวลสารได้อย่างลงตัวนะครับ โอเค เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า เป็นสิงห์เห็นไหมครับ อ่า เป็นหลังสิงห์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า สิงห์จะเป็นยังไงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ การฝังสิงห์ลงไปนะครับ ถือว่า วางตำแหน่งได้สวยงามครับ แล้วก็ นี่ครับ สิงห์ สิงห์ก็มีขนาดที่เหมาะสมกับ พื้นผิวนะครับ คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่ครับ เป็นโค้ดอุนะครับ นี่ครับ ปั๊มตรงนี้ครับ ตอกตรงนี้ อ่า นี่คือโค้ดอุนะครับ อ่า ทาง ปั๊มอยู่ตรง ด้านบนนะครับ ขององค์พระนะครับ แล้วก็นี่คือโค้ด อันนี้คืออ่าคือเลขกำกับนะครับผมอ่า พระรุ่นนี้นะครับจะดูพระเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับแต่ว่าโค้ดนะครับจะ ตัวรหัสเลขนะครับจะจะรันตามตามรุ่นนะครับเพราะรุ่นนี้ก็สร้างสร้างสร้างหลายองค์ สร้างหลายองค์นะครับคือสร้างรูปแบบหลายรูปแบบหลายองค์นะครับแต่ว่ารูปแบบนี้คือสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ นะครับตะกรุดทองคำนะครับเห็นไหมครับมวลสารนี่ แน่นๆเลยครับนี่ครับทั้งแผ่นทองทั้งชานหมากหลวงปู่นะครับจะเป็นชานหมากที่หลวงปู่เคี้ยวนะครับแล้วก็มาผสม มวลสารต่างๆนะครับคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ นี่ครับเนื้อเข้มขลังนะครับ ก็ เป็น เป็นรุ่นที่น่าสะสมนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ขอแนะนำนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ศรัทธาหลวงปู่นะครับลองมา ได้เช่าบูชานะครับลองเสาะหากันดูนะครับว่าเพราะตอนนี้ราคายังไม่แพงยังไม่แรงครับ แล้วก็ แล้วก็สมควรแก่การค้นหาครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกรุ่นนะครับของหลวงปู่ครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับควรค่าแก่การสะสมก็ ควรค่าแก่การค้นหานะครับ มวลสารสวยๆการออกแบบสวยๆพุทธศิลป์สวยๆแล้วก็ นี่ครับเข้มขลังมากๆนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับขอบารมีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับช่วยทุกท่านนะครับ ปลอดภัยครับจากโรคโควิดแล้วก็ ช่วยเรื่องการงานต่างๆนะครับเมตตามหานิยมนะครับของหลวงปู่ขอให้ทุกท่านค้าขายดีค้าขายร่ำรวยนะครับ ทำสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าตอบแทนกลับมาอย่างทุกท่านไม่เดือดร้อนนะครับก็ขอขอบ เอ่อก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วเรามาพบกับพระของหลวงปู่ กันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ